เท่งน้อย เอนจอยโชว์
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ ครับผม
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับผม
อ๋อ เสียงชัดเจนเลยฮะ
คุณอะไรเอ่ย
อ๋อคุณหนึ่งครับผม
คุณหนึ่งจากจังหวัด
จังหวัดลพบุรีครับผม
ลพบุรีนะฮะ
จระเข้เยอะมากเลย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่พิจิตร
แต่ก่อนไง
อ๋อ
แล้วลิงมาฆ่าจระเข้ลิงเลยเยอะนะ
นี่คือประวัติจริงๆที่
ประวัติจริงๆนะ
หลายคนอาจจะไม่รู้จัก
ผมศึกษามา
เรียน
จริงไหมฮะคุณหนึ่งครับ
ครับผม
ครับผมด้วย ครับผม <laughs> อย่าไปเข้าข้างเขาอีก
จระเข้นะครับผม
อะไรนะ แต่คุณหนึ่งเสียงดังนิดนึงนะ
ครับผมว่าไม่ใช่นะครับผม
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ๋อนึกว่าเข้าข้าง <laughs> นะครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม
คุณหนึ่งจากอำเภออะไรเอ่ย
อ๋ออำเภอพัฒนานิคมครับผม
พัฒนานิคมนี่เคยดูคอนเสิร์ตของ copyshow ของเท่งน้อยหรือยังครับ
อ๋อยังไม่เคยดูครับผมเนี่ย
ยังไม่เคยดูโอ้พอดีเลย
เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเสียงสั่นก่อนครับตะกี้มันหลายสายเป็นร้อยๆสายแล้วนะฮะ
เสียงสั่นเป็นยังไงฮะ
มันตืดตืดตืดอยู่นี่นะฮะ ทำให้ผมด้วยผมไม่เคยใช้เลยครับผมใช้แต่บีบีนะฮะ
ยังไม่เคยชมงั้นเดี๋ยววันนี้เรามีเป็นคอนเสิร์ตนะครับจากเท่งน้อยมอบให้ด้วย
ครับผม อยู่ด้านไหนฮะ
อยู่ในจอนะฮะในจอ คุณหนึ่งครับ
ครับผม
มีอะไรจะถามแก๊งนี้ไหมเอ่ย
อ๋อถ้ายังไงแล้ว
นี่แอบฟังทีวีกันทุกช่องเลย
ครับผมถ้างั้นนะขอให้พวกพี่ๆแสดง ได้ ดีๆให้ท่านผู้ชมได้ติดตามผลงานตลอด
รับพร
ครับ
ไม่ไปรับไอพรด้วยอยู่ปากซอย
สงานก็ขอบคุณมากๆสำหรับคุณหนึ่งนะเดี๋ยวอย่าลืมให้ชื่อที่อยู่หลังไมค์ไว้ด้วยนะครับ
ครับผม
ไปแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยดึงไปรับไมค์แล้วอีกสายมาแล้วเหรอ
ไม่นะ
โอเคสวัสดีครับ สายที่สองนะเนี่ย สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
ครับผมคุณอะไรเอ่ย
ชวลิตครับ
คุณชวลิต
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อใหญ่ครับ
คนละชาว
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คุณชวลิตจากที่ไหนครับเนี่ย
อยู่จังหวัดชัยนาทครับ
อ๋ออยู่ชัยนาทขึ้นไปอีกนิดนึง
ค่ะ
นี่แล้วก็ชัยนาท
นกก็เป็นห่านเยอะเลยนะฮะ ครับผม
อยู่อำเภออะไรอะครับของชัยนาท
อำเภอเมืองครับอำเภอเมือง
อ๋ออำเภอเมืองแล้วนี่เคยดูก๊อปปี้โชว์ของเท่งน้อยไหมเอ่ย
ยังไม่เคยครับเป็นครั้งแรกครับ
เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย
ไม่ใช่ครับแล้วอยากจะชมอีกไหมอยากชมอีกไหม
แน่นอนครับแน่นอนก็ต้องเป็นแฟนกันครับ
ต้องเป็นแฟน ต้องเอาไปเล่นที่งานอบตอบจจังหวัดด้วย
ครับ งานเปิดสวนนกชัยนาทอย่าลืมติดต่อพวกเราเลยนะครับ
แน่นอนครับแน่นอน
คุณอะไรนะคุณอะไรนะ
คุณชวลิต
คุณชวลิตครับ
ครับผม
บวชยังครับ
บวชแล้วครับ
แต่งงานยังครับ
แต่งแล้วครับ
จัดวันเกิดไปยังครับ
ยังครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวงานวันเกิด อย่าลืมเรียกใช้แล้วกันนะ
ดีนะ
เลยจากนี้แย่แล้วนะ
ดีนะที่จัดวันเกิดไปแล้ว ผมละโอโลโอ้
อย่าลืมนะคุณชวลิตนะ
แน่นอนครับแน่นอน
นี่แน่นอนแล้วอันงั้นเดี๋ยวขอเบอร์ติดต่อเลย
ครับ
ถ้าถึงวันเกิดปุ๊บโทรจิกเลยนะ
ครับผมครับผม
เดี๋ยวให้เบอร์ไว้หลังไมค์ด้วยนะ แล้วก็ที่อยู่ด้วยนะครับคุณชวลิตนะ
ครับผมครับผม
เดี๋ยวมอบเป็น VCD ให้ด้วย1ชุด
ครับผม
ครับ
วันนี้ยินดีด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่คือผู้โชคดีสายที่
ท่านที่2นะครับ
มีสายก็ลอยแล้ว
ไม่ก็โอเค ไม่ตอนแรกนี่ใช้รับหลังไมค์นะโอเคส่งขึ้นมาแล้วไงสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
แหมว่ายิ้มอีกพูดสิครับผมเห็นคุณนะครับ
เห็นเขาได้ยังไงล่ะ
คุณไม่รู้เหรอว่าจาน PSI เราสามารถดูคนที่เราจัดรายการได้แน่ๆสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณอะไรครับ
ชื่อป้อมครับ
คุณต้อมจากจังหวัด
สมุทรสาครครับ
สมุทรสาครมาทาง
คุณต้อมรบกวนฟังโทรศัพท์เท่านั้นนะคะฟังจากทีวีนะคะ
คุณต้อมเคยดูเท่งน้อยเอนจอยโชว์หรือยังครับ
ยังครับ
ยังไม่เคยดูเหมือนกัน
เขารู้จักเยอะนะคะเนี่ย
สมุทร
ใครรู้จักเลยรู้จัก
เอ้าศิลปินหน้าใหม่
นี่มันเรียกมามันพูดขึ้นมา ผมให้อนุญาตนะผมอนุญาตได้เลยนะครับอุปกรณ์ทั้งหมดที่มี
สามารถหยิกเขาได้ไหมฮะ
เต็มที่ฮะ แต่เขาจะไม่เจ็บ
ทำไมคะ
ครับ
อ๋อลืม
เอ๊ะนี่คุณอะไรนะลืมเลย
คุณ
ต้อมและคุณป้อมฮะ
จะสมุทรปราการใช่ไหม
ครับผม
สมุทรปราการครับสมุทรสาคร
ครับ
ที่มหาชัยป่ะ
ใช่ครับ
แล้วเนี่ยคุณต้อมถามก่อนบวชหรือยังเอ่ยคุณต้อม
อะไรนะฮะ
บวชหรือยังครับเคยบวชยัง
บวชแล้วครับ
อ้าว
บวชแล้ว
เอางานอะไรอีกงานอะไรอีก
งานแต่ง
เคยแต่งหรือยังแต่งงานยัง
แต่งแล้วครับ
อ้าวแต่งอีกอะไรดี
แต่งอีกคนก็ได้ครับ
โอเคคิดมีแผนหรือยังฮะว่าจะแต่งอีกคนนึง
ก็กำลังจัดหา
จัดหาเราพูดออกแสดงว่ามีคนดึงหูอยู่จัดหาอะไร
ถ้าจะจัดงานอะไรก็ตามแต่ก็อย่าลืมแล้วกันขึ้นบ้านใหม่ งานบวชงานโกนจุกงานอะไรอีก
ไปหมดทุกงานแล้วครับ
โกนจุกพ่อตาโกนผมไฟแม่ยายอะไรก็พวกเราไป
ทอดผ้าป่าทอดกฐินได้หมดเลยครับ
ได้หมดเลย
ครับ
นี่แสดงว่าผ้าป่านี่ก็ไปกับคณะรถเขาได้ด้วยเหมือนกัน
อ๋อเรามีรถตู้ส่วนตัวฮะเรามีรถตู้เราจะมี VTR เราจัดรายการสดไปบนรถตู้เลย
หน้ารถตู้จะติดสติ๊กเกอร์
ติดจานดาวเทียมดูช่องไฮตลอดทาง
ได้ด้วยเป็นคล้ายๆกอง อึกควายข้างบนอะไรเงี้ย
เปิดฮะช่องไฮสถานีบันเทิงเพื่อคนไทย
โอ้โหนี่เขาจำแม่นมาก
พอเราไปช่องอื่นแล้วก็ไปเปิดช่องอื่นนะ
โอเค คุณต้อมครับ
ครับ
คุณตั้ม
ครับครับ
งั้นเดี๋ยวมอบเป็น VCD นะครับเอาไปให้ชมก่อนแล้วก็ถ้าสนใจอะไรยังไงเบอร์อยู่ใน VCD เรียบร้อย
ค่ะ
ติดต่อได้นะคุณต้อมนะ
ครับ
อย่าลืมทิ้งที่อยู่ไว้ให้หลังไมค์ด้วยนะคะ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับนี่3แล้วใช่ไหม
3แล้วนะฮะ
ก็
จะมีสัญลักษณ์อีกไหม ไม่มี
ถ้าไม่มีเดี๋ยวให้หลังไมค์นะ 025845392 และ 025845399 เดี๋ยวมอบให้อีก2ท่านนะฮะสำหรับใครที่พอได้ด้วยมาสวัสดีครับ
ครับผม
ครับคุณอะไรครับ
ฮัลโหล
ชื่อคุณอะไรครับ
คุณสมศักดิ์ครับ
จากจังหวัดอะไรเอ่ย
พิจิตรครับ
โอ้ ลิง
สาวงามอะไรนะอะไรนะ
สาวงามพิจิตรอดีตชาละวัน
รู้จักบึงสีไฟไหมครับ
ฮัลโหล
รู้จักบึงสีไฟไหมเอ่ย
รู้จักบึงสีไฟไหม
เคยไปครับ
เคยไป เคยเห็นแข่ไงว่าแข่ไงอ่ะ โอ้ดูเสียงดิดูเสียงย้อน
ต้องฟังทางโทรศัพท์นะครับ
อะไรนะครับ
ต้องฟังทางโทรศัพท์นะ
ฟังเสียงทางโทรศัพท์เลยครับ
ตะกี้เท่งน้อยถามอะไรเข้าไปนะ
สวัสดีครับ
ครับผม
อย่างนี้
แต่เคยไปบึงสีไฟบ่อยไหม
บ่อยครับ
บ่อยไปแล้ว
นี่ก็มีงานประจำปีแข่งเรือมาก็ไปครับ
โอ้แล้วจระเข้ใหญ่ยังอยู่ไหมครับ
อยู่ครับ
โอ้โลกอกที
ทำไมครับ
ก็นึกว่าขยายไปแล้วไงฮะ
ใหญ่ขนาดนั้น
เป็นหอประชุมใหญ่นะใหญ่
แต่ว่าผมเคยไป
Amazing
เห็นเขาเขียนไว้เหมือนกัน
ว่า
ตรงหางห้ามยกเล่น ผมก็เลยบอกเอ๊ะใครไปยกเล่นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แล้วงานแข่งเรือนี่เราจะได้ไปเล่นไหมครับ
โอ้เขามีไปแล้วครับ
เขามีไปแล้ว
เอ้าปีหน้าไง
ปีหน้าก็มีคุณ
งานปีใหม่ก็ได้นะใกล้แล้ว
ลอยกระทง
งานแห่จระเข้อะไรพวกนี้ฮะ
เอ๊ะนี่คุณเลยนะ ลืมชื่อละ
สมศักดิ์
คุณสมศักดิ์ อย่างคุณสมศักดิ์นี่ บวชแล้วแต่งงานแล้ว
ครับ
วันเกิดไปแล้ว
ครับ
ขึ้นบ้านใหม่ยังครับ
ขึ้นบ้านใหม่
ขึ้นแล้วครับ
แล้วบ้านเล็กบ้านน้อยแล้วครับขึ้นยัง
ขึ้นหมดแล้วครับ
อ้าวขึ้นหมดเลยโอ้ยเขาทั่วถึงนะเนี่ย
รองานหน้าแล้วกันครับถูกรางวัลที่1ก็โทรมาเลยครับ
นี่ ดีดีดีฮะ
คุณสมศักดิ์
ครับผม
นี่เคยดูcopyshow สดๆหรือยังครับ
ยังครับ
ยังไม่เคยดู
เราคือของสดๆจริงๆ
ต้องติดต่อถ้าอยากดูสดๆจริงๆนะครับไม่แพงเนี่ยค่าตัวคนละ50 บาท
ครับ
ครับ
นี่คือพิจิตรด้วยนะ
ครับ
กรุงเทพเนี่ยเหลือ20 บาท
เรื่องเงินเรื่องทองสำหรับคณะเท่งน้อยและเรื่องเล็ก
ครับ
โอ้เรื่องใหญ่มากเลยครับ
งั้นเดี๋ยวมอบเป็น VCD นะครับบันทึกการแสดงสดของเท่งน้อยเอนจอยโชว์เนี่ยให้ด้วย1แผ่นแล้วก็ที่สำคัญมีงานอะไรติดต่อได้เลยมีเบอร์เรียบร้อยนะครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณสมศักดิ์นะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ